แล้วเนี่ย NAVARA 4 wheel 4 ประตูนะคะ ราคาเบาๆเลยคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่ต้องรีบจัดรีบจองนะเน่ๆหามาให้แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสายลุยด้วยสายครอบครัวด้วยสายบรรทุกด้วยนะจ๊ะและอยากได้ราคาเบาๆด้วยนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้ราคาแค่ 288,000 บาทเท่านั้นนะคะ 288,000 บาทเท่านั้นใครสะดวกตัดสดตัดสดได้เลย แต่ถ้าไม่มีเงินก้อนขนาดนั้น คันนี้เอาไปเลยผ่อนแค่ 5,500 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยจ้า 5,500 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ ให้ดูกระจังหน้านะคะ สวยๆเลยเป็นโครเมียมนะจ๊ะ ตัดกับลายรวงผึ้งแบบนี้ และเป็นสีบรอนเทาที่เข้าได้กับทุกโฉลกทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แล้วมาดูกันต่อในส่วนของด้านข้างครับผม นี่คันนี้นะคะแม็กเป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะคะ จากของ nissan เลย ยางนะ ถ้าใครไม่พอใจเดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น อันนี้ให้ดูยางเดิมก่อนนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ ยางเดิมนี่ดอกยางยังเหลือๆเลยนะจ๊ะ ใช้งานกันได้ยาวๆเลย แต่ถ้าใครอยากได้ยางใหม่ก็บอกได้นะคะ โทรหาเน่ๆได้เลยนะจ๊ะ คันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ที่ด้านข้างนะจ๊ะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ และที่สำคัญคันนี้ใครจองรถกับเน่ๆวันนี้นะ นอกจากจะได้ยางใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวเน่ๆติดฟิล์มให้ใหม่ด้วยรอบคันนะคะ คันนี้อย่างที่บอกว่าเขาเป็น 4 wheel นะคะ เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเขาจะมีบันไดด้านข้างมาให้นะคะ เพื่อให้เวลาเราขึ้นรถเนี่ยมันขึ้นได้ง่ายนะจ๊ะ นี่เป็นไงให้ดูความสวยความงามรอบคันเลยนะคะ สวยมากจริงๆ ใครอยากได้นะ ออกรถกับเนเน่ได้เลยออกง่ายแน่นอนนะคะ อาชีพไหนก็ออกได้และที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท เงินเดือน 10,000 ขึ้นไปนี่ออกคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะ ให้ดูด้านหลังนะคะ ไม่มีการบรรทุกหนักเลย ไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านหลังนะ เดี๋ยวเนเน่จะพาไปชมด้านในทุกคนตามเนเน่มา เปิดให้ดูเลยนะคะ เปิดให้ดูเลย 4 ประตูกว้างขวางนะคะ ใครที่เป็นครอบครัวเนาะนั่งเกินแบบ 2-3 คนเงี้ย 4-5 คนอ่ะไปได้เลย แล้วก็ยังเป็นสายบรรทุกอยู่นะ ใครที่เป็นผู้รับเหมานะคะ ต้องบรรทุกคนด้วยบรรทุกพนักงานด้วยนะคะ แล้วก็บรรทุกของด้วยนะ คันนี้ได้เลยนะจ๊ะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายนะจ๊ะ คันนี้อ่ะให้ดูเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคันนี้นะสำหรับสายบรรทุกนะ แต่ว่าขับรถเกียร์กระปุกไม่เป็นนะคะ เอาไปเลยคันนี้เกียร์อัตโนมัติ และที่สำคัญ 4 wheel นะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องค่ะ ตามมาเลย มาเลยจ้า มาเลยจ้า โอ้แสงแยงตา แยงเหมือนราคาเลย ราคาถูกมากคันนี้ เฮ้ย nissan เขาจะชอบทำที่คล้องไว้ข้างๆ ขอบคุณค่ะ นี่ให้ดูห้องเครื่องเลยอันนี้เจ้าของเดิมนะคะเปลี่ยนมาตรงนี้นะเปลี่ยนมาตรงนี้นะคะ อ่ะอันนี้ก็คือเอาฝาครอบออกให้ดูเลยนะคะให้เห็นว่าเครื่องยนต์ตรงนี้นะก็ยังเดิมๆอยู่จุดไหนที่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาเราก็ให้ดูว่าเขาเปลี่ยนมานะคะใครที่สนใจคันนี้นะรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยรีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะเบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะจ๊ะเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอแล้วนะคะรีบโทรเข้ามาคันนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นย้ำราคาอีกรอบหนึ่ง 288,000 บาทผ่อนแค่ 5,500 บาทตลอดอายุสัญญานะคะรีบโทรเข้ามาเลยเนเน่รอรับสายอยู่นะคะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะมีความคิดเห็นอยากดูรถรุ่นไหนนะคะคอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยเนเน่อ่านทุกคอมเมนต์นะจ๊ะยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะคะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ผิดพลาดประการใดก็ทักมาบอกน้องเนเน่ได้นะคะจะได้แก้ไขให้นะคะสำหรับวันนี้นะจ๊ะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้นะคะต้องนึกถึงเนเน่ค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ